รัฐบาลเขามี guideline มาอันหนึ่งที่ประเทศนี้เรียกว่า three on site ให้นอนในโรงงานทำงาน แล้วก็พักในโรงงานเลย ก็คือกินอยู่หลับนอนในโรงงานเลย เราจับพยาบาลของเราเนี่ยไป train การ test เลย เพื่อจะได้ไม่ต้องไม่ต้อง rely on พยาบาลของเขา ตรวจเสร็จปุ๊บ อีก สาม วันเราตรวจและปิดใหม่อีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็พบว่ารอดหมด ก็ทุกคนก็ไม่ไม่เป็นนี่ก็สบายใจมากเลย อย่างน้อยที่สุดใน bubble ของเรามัน clean ละ
คือความยากอีกอันหนึ่งคือนอกเหนือจากการจัดที่ให้พนักงานนอนโดยต้องรักษาระยะห่างหรือว่ามี partition เพียงพอแล้วเนี่ย อีกอันหนึ่งคือเราต้องจัดกลุ่มพนักงานอย่างที่ได้เกริ่นไปตอนแรกเราจัดกลุ่มพนักงานเป็นกลุ่ม A B C เพื่อที่ว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยจะทำงานและให้แยกกันให้ขาดที่สุดเราเรารู้สึกขอบคุณเขาจริงๆที่ที่เขายอมเสียสละห่างครอบครัวมาอยู่ภายในโรงงานเพื่อที่ให้ให้ให้ธุรกิจเราเนี่ยสามารถดำเนินไปได้
การที่เราเตรียมตัวมันทำให้เราสามารถจะรับมือกับสถานการณ์ได้ เราสามารถจะรับมือได้อย่างมีสติ ปีแล้วที่เรามีสถานการณ์ล็อกดาวน์ก็สามารถจะ recover กลับมาได้เนี่ย เพราะว่าเรามีการเตรียมการล่วงหน้า เราก็เริ่มมีการคุยกันในเรื่องของตัว Bubble and Seal จะจัดเป็นกะที่จะให้ไปอยู่ในโรงงาน เราตอนนี้เองเนี่ยไปติดต่อทางสถานที่รอบๆโรงงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรีสอร์ทไม่ว่าเนี่ยเป็นโรงเรียนไปเช่า commercial building จะให้ทางเราเนี่ยได้มาอยู่
มีการตรวจวัดนะครับผม rapid test นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกทุกสัปดาห์นะครับผมให้ความรู้กับพนักงานก่อนนะครับ โดยมีการ morning meeting ทุกเช้านะครับว่า ลักษณะของโรคเนี่ยมันสามารถติดกันได้อย่างไรบ้าง แล้วมีวิธีการป้องกันอย่างไรบ้าง
เราตั้งเป้าเรื่องของ Business Continuous Management อย่างเต็มที่นะฮะก็สามารถทำให้ โรงงานฟาจาเนี่ยเดินมาตั้งแต่ ยังไม่หยุดนะครับก็เดิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาตลอดจนถึงตอนนี้ครับ ตอนที่ gate pass นะครับทุกคนก็จะได้รับการตรวจ temperature นะครับที่ body temp ไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดสาม นะครับหลังจากนั้นก็ผ่านเข้ามาก็จะมีเรามีตู้สเปรย์นะครับเป็น disinfectant นะครับก็จะมีอุโมงค์ ทุกคนก็จะผ่านอุโมงค์นะครับ
ที่บริษัททำตลอด ก็มีการแบ่งแยกพนักงานในส่วนของแต่ละสายงานนะครับ ก็ค่อนข้างเข้มงวดแหละครับ ที่ทำงานมีแยกโซนชัดเจนผมว่าอย่างน้อยมาตรการตรงนี้มันก็เป็นการการันตีอย่างหนึ่งที่ทำให้เราก็ยังรอดมาได้เกือบสองปี การที่ตัวเราไม่ได้ติดโรคมันก็เป็นการไม่ไปเพิ่มภาระกับบุคลากรทางแพทย์ที่ซึ่งตอนนี้เขาก็ทำงานหนัก
การทำ Home Isolation Community Isolation โดยใช้หลักของ Bubble and Seal SCG ก็มีการเตรียมการไว้เหมือนกัน เมื่อมีผู้ป่วยสีเขียวเข้ามาเนี่ยเราก็จะแยกเข้ามาพักในพื้นที่ส่วนนี้ ก็จะมีเตียง มีที่พัก มีอาหาร มีอุปกรณ์วัดไข้ มียารักษาโรคที่จำเป็น รวมถึงการประสานงานกับโรงพยาบาลให้คำแนะนำ หรือตรวจติดตามความคืบหน้าของอาการของผู้ป่วยอย่างใกล้ชิด ต่อสู้กับเชื้อโควิด แล้วก็หายกลับไปใช้ชีวิตปกติได้
ตอนนั้นเราคิดว่าถ้าเกิดว่ามันมีการติดเชื้อจนกระทั่งไม่ให้เราเข้ามาทำงานเลย ผลกระทบมันจะทำให้เราไม่สามารถส่งของได้ตามที่เราสัญญาไว้กับลูกค้า
นี่มันไม่ใช่ทำเฉพาะตัวเรานะ ที่เราทำเนี่ยเราทำเพื่อประเทศนะ โรงงานเราเนี่ยผลิตกล่องให้กับเกือบอุตสาหกรรม สมมุติถ้าเราหยุดไปเนี่ยสินค้ามันจะไปถึงคนอื่นได้ยังไง ถ้าเราทำได้ปุ๊บเนี่ยลูกค้าเราก็มีของ มันเป็นอะไรที่แบบไม่ใช่เพื่อตัวเองอย่างเดียว
หัวใจมันคือเรื่องของการที่เราต้องติดตามแล้วก็มีการ proactive คิดล่วงหน้าไว้ และสำคัญที่สุดเมื่อมันถึงเวลาจริงๆ มันคือเรื่อง สปิริต ของพวกเราทุกคนครับ
ผมกลับรู้สึกว่าน้องๆผมตัวผมเนี่ยแข็งแกร่งขึ้น ถ้าเราผ่านมันไปได้เนี่ย มันจะเป็นความภูมิใจและเป็นความประทับใจของเรา
ขอให้ทุกคนตั้งสตินะครับ แล้วก็ ให้กำลังใจกับทุกๆคนนะ
วันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องผ่านพ้นไปให้ได้